เนี่ยครับ ถ่านที่อเผาได้ เงาแวบเลยไม่มีขี้เถ้าขาวเลยนะ ดำเมี่ยม นะครับไม่มีขี้เถ้าเลยนะ ก้นแล้วก็รูที่แก๊ส ถังรูถังที่แก๊สพ่นออกรอบๆอ่ะ นะ ไม่มีเสียหายเลยใช้ได้ ถึงดินข้างบนจะพังไปหน่อยเนี่ย ดินรูเนี่ยมันพังไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร ไม่เสียหาย แต่ถ่านข้างในได้เป็นตัวดีมากเลย มืดนิดนึงนะนี่เห็นไหม สำเร็จเลยครับไม่มีว่าไม่สุกเลยนะ สุกทุกอันเลย ถ่านข้างในสุกหมดเลย ที่เห็นเนี่ยมันขาวๆคือมันสะท้อนแสง ถ่าน เนี่ย มันเป็นฝุ่นอะขี้ฝุ่นมันมาจับสะท้อน แต่ดำหมดเลยนะถ่านเป็นเงาเลย ขนาดถังนี่ยังเป็นเงาสีน้ำเงินเลยนี่ ความร้อนสูงมาก